จอนนี่มือปราบสุดจะทนค่ะ ซัดแรงค่ะ คนโง่ไม่ควรเป็นผู้นำ ขอเป็นตัวแทนข้าราชการทั้งประเทศ ตำหนินายกค่ะ จอนนี่มือปราบค่ะ เหลืออดซัดแรงคนโง่ไม่ควรเป็นผู้นำค่ะ แนะนำนายกลาออกรับผิดชอบ ลั่น ขอเป็นตัวแทนข้าราชการทั้งประเทศ ตำหนินายกค่ะ ไม่กลัวโดนผู้บังคับบัญชาลงโทษ สืบเนื่องจากประเด็นร้อนแรงค่ะ สมเด็จฮุนเซน ประธานวุฒิสภากัมพูชา ปล่อยคลิปเสียงบทสนทนาความยาว 17 นาที 6 วินาที กับนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีไทย ออกสู่สาธารณะผ่านทางผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อรายหนึ่ง ซึ่งเชื่อว่าเป็นเจ้าหน้าที่ทางการของกัมพูชาค่ะ สร้างแรงสะเทือนต่อเวทีการเมืองและการทูตไทยกัมพูชาค่ะ ก่อนหน้านี้ค่ะ เมื่อเวลาประมาณ 14:20 น.ค่ะ นางสาวแพทองธารได้แถลงยืนยันต่อสื่อมวลชนว่าคลิปเสียงบางส่วนความยาว 9 นาทีครึ่งนี้ที่ถูกเผยแพร่ก่อนหน้านี้เป็นของจริงค่ะ โดยล่าสุดค่ะวันที่ 19 มิถุนายน 2568 ค่ะ ทางด้านดาบตำรวจยุทธพลศรีสมพงษ์หรือจอนนี่มือปราบค่ะ ออกมาอัดคลิปเปิดใจกรณีคลิปเสียงนายกรัฐมนตรีและฮุนเซน พร้อมทั้งเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่งค่ะ จอนนี่มือปราบค่ะแสดงความคิดเห็นช่วงหนึ่งของคลิปว่า คนโง่ไม่ควรเป็นผู้นำ พร้อมยืนยันหากถูกลงโทษก็ยินดี เพราะตนเองรักชาติปกป้องอธิปไตยและอยู่ข้างเดียวกันกับทหารค่ะ นอกจากนี้ค่ะจอนนี่มือปราบได้โพสต์เฟซบุ๊กข้อความระบุว่า ผมคือข้าราชการของแผ่นดิน ข้าราชการของพระราชา ตั้งแต่ผมโด่งดังมา ผมไม่เคยออกมาพูดประเด็นการเมืองเลยสักครั้ง แต่ครั้งนี้มันไม่ไหวสุดที่จะทน เพราะมันเป็นเรื่องของการประเทศ ผมมองว่าสิ่งไหนมันไม่ถูกต้องที่ผู้นำประเทศ ผู้บังคับบัญชาสูงสุดของประเทศ เริ่มไม่รักษาจุดยืนในการรักษาไว้ของอธิปไตย ผมก็ออกมาแสดงความคิดเห็นส่วนตัว ในสิทธิที่ผมพึงกระทำตามสิทธิรัฐธรรมนูญ ไม่ได้ด่าแบบหยาบคาย ไม่ถูกก็ออกมาพูดตามความรู้สึก มันคือวิถีคนจริงของคนอย่างผม ผมเติบโตมาเป็นข้าราชการทุกวันนี้ ก็ไม่ได้อาศัยบารมีของนักการเมืองแต่อย่างใด จึงไม่แปลกที่ผมจะวิจารณ์ได้ หากเกิดความไม่ชอบธรรม ซึ่งเป็นเรื่องของอธิปไตยของประเทศ การเมืองจะทะเลาะกันแค่ไหน บ้านเมืองนักการเมืองในประเทศทะเลาะกันรุนแรง แย่งผลประโยชน์กันแค่ไหน ผมก็จะไม่พูด แต่นี่มันเป็นเรื่องของชาติและแผ่นดิน และเวลานี้ก็คงไม่มีข้าราชการคนไหนของประเทศ ที่จะกล้าออกมาแสดงความคิดเห็นตำหนินายกรัฐมนตรีเช่นผมแน่ แต่ผมเชื่อว่ามีข้าราชการในประเทศเกือบทั้งประเทศคงเข้าใจความรู้สึกผมและเข้าข้างความคิดเห็นของผมอย่างมากแน่นอน ผมจึงขอเป็นตัวแทนประเทศที่มาแสดงจุดยืนทางความรู้สึก สิ่งที่ผมแสดงออกก็เพราะยังคงหวงแหนรักษาไว้ซึ่งเกียรติภูมิศักดิ์ศรีของแผ่นดินสยามประเทศที่บรรพบุรุษรักษามา ผมคิดผมฟังอย่างถ้วนถี่ พูดพิมพ์โพสต์อย่างมีสติ ไม่เกี่ยวกับผู้บังคับบัญชาของผมคนไหนแต่อย่างไร อย่าไปตำหนิผู้บังคับบัญชาของผม มันเป็นเรื่องของผมกับนายกรัฐมนตรี หากคำพูดการแสดงออกของผมพูดผิดใจท่านนายกรัฐมนตรีอะไร หรือคำพูดที่ผมรวบรวมความรู้สึกของคนไทยเกือบทั้งประเทศมาพูด หากไม่ถูกใจท่าน แฮชแท็ก ผมพร้อมรับโทษครับ ยศและตำแหน่งผมไม่ใหญ่แต่ใจผมเกินล้านแล้วกัน ผมรักชาติราชบัลลังก์และประชาชน ผมนักเลงพอ